ป้าแดงก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำมาที่บอกเลยว่าตอนนี้TikTok มาถ่ายหลายช่องมากแล้วหน้าตาก็น่ากินมากเหมือนกันนะฮะอันนี้เป็นเล็กแห้งมะนาวสดนะฮะ มะนาวมา หอมมะนาวสดมากผมชอบอันนี้เขามากเลยเนี่ยหมูปลาช่อเนี่ยรสชาติอันนี้จะออกเปรี้ยวหวานหอมมะนาวสดมาก เครื่องให้มาเพียบ หมูแดงเขาทำเองนะ ดูแบบตับสดอะคุณภาพดีอะ เขาบอกน้ำหมูแดงเขาอะทำเองแล้วไม่ผสมแป้งเลย เส้นบะหมี่ที่นี่นะจะเป็นลักษณะแบบเส้นเล็กๆนะแล้วมันเข้ากับน้ำหมูแดงแบบนี้มากเลย
เห็นยืนแล้วแบบ
ปัด <laughs> ลืมแคบหมูทำเองของที่ร้าน โหอันใหญ่มาก เขาใช้เป็นปลาหมึกสดเลยนะฮะเย็นตาโฟก็คืออร่อยหอมมาก หอมเต้าหู้ยี้มาก ได้ยินเจ้าของเขาพูดอยู่ด้านหลังพอดี <laughs> เดี๋ยวกุ้ง ลองนะฮะ ข้าวหมูรวมนะฮะโคตรน่ากินใครมาห้ามพลาดนะเมนูนี้ ทนกระแสไม่ไหวนะครับกับร้านป้าแดงก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำมาที่บอกเลยว่าตอนนี้TikTok มาถ่ายหลายช่องมากแล้วหน้าตาก็น่ากินมากเหมือนกันนะฮะอันนี้อยู่ที่ซอยวัดพระเงินนะเขาว่าคนบางใหญ่ต้องรู้จักร้านนี้ดีแล้วเขาพูดกันว่าเป็นร้านที่อร่อยอันดับต้นๆของบางใหญ่เลยนะฮะ
เทรนเดี๋ยวนี้ปั้นชอบถ่ายคนเดียวนะฮะ เพราะว่าโป้งไปต้องไปถ่าย TikTok นะฮะ มันมีแพลตฟอร์ม TikTok เพิ่มเข้ามานะฮะ ก็คือเราจะผลัดกันบางคนก็ถ่าย YouTube Facebook TikTok คือเราไปร้านอาหารร้านไหนเราก็อยากจะ present ให้ได้ทุกแพลตฟอร์มเลย เพราะฉะนั้นบางทีก็เลยต้องแยกถ่ายกันบ้างไม่ต้องตกใจนะฮะ เราไม่ได้ทะเลาะกันนะฮะ
งั้นวันนี้นะเดี๋ยวเราจะเข้าไปสั่งแบบจัดเต็มรีวิวทุกเมนูไปเลยนะฮะว่าจะอร่อยสมคำล่ำลือไหมไปฮะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูขึ้นชื่อของร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะฮะกากหมูเขาบอกว่าทอดเองทุกวันทำใหม่ทุกวันนะฮะน่ากินมากอันใหญ่ดูดิ เดี๋ยวต้องโดนเดี๋ยวต้องโดน ได้มาแล้วนะครับอันนี้ผมสั่งมาเกือบทุกเมนูเลยนะแต่ที่ว้าวจริงๆที่เห็นแล้วแบบแปลกตาคืออันนี้ครับข้าวหน้าหมูรวม แต่เดี๋ยวจะกินเป็นอันสุดท้ายแต่เริ่มกินที่บะหมี่ก่อนนะมันอืดเขาเริ่มต้นที่กินกับจากรสอ่อนๆก่อนอันนี้เป็นบะหมี่น้ำใสนะฮะนี่ หุยน่ากิน อร่อยแบบจริงๆไม่ต้องปรุงก็ได้นะแต่ผมปรุงหน่อยนี่คือพริกคั่วเองนะฮะ ไปน้ำปลาเขาบอกสมุทรสงครามนะฮะช้อนหนึ่ง อันนี้ไม่ต้องรสจัดมากกินชิวๆน้ำใสก็อร่อยหมูแผ่นหมูแผ่น หมูแผ่นเขาอร่อยมากแต่ใส่แป้งน้อยมากรู้สึกว่าแบบเป็นเนื้อหมูแหละ จะบอกว่าแค่น้ำใสก็อร่อยแล้ว ต่อไปเป็นเมนูดังเขานะครับอันนี้เป็นเล็กแห้งมะนาวสดนะฮะ มะนาวมา นี่เราเขาจะปรุงมาให้มีน้ำตาลมีพริกมีถั่ว มาจะลองนะฮะเล็กต้มยำมะนาวสดนะฮะไปฮะ หอมมะนาวสดมากผมชอบอันนี้เขามากเลยเนี่ยหมูปลาช่อเนี่ยรสชาติอันนี้จะออกเปรี้ยวหวานหอมมะนาวสดมาก เครื่องให้มาเพียบ หมูแดงเขาทำเองนะ ดูแบบตับสดอะคุณภาพดีอะ หมดสอง ต่อไปนะครับเป็นบะแห้งน้ำหมูแดงนะฮะ เขาบอกน้ำหมูแดงเขาอะทำเองแล้วไม่ผสมแป้งเลย อันนี้จะออกน้ำเค็มหวานอันนี้ก็รสชาติดีนะ เส้นบะหมี่ที่นี่นะจะเป็นลักษณะแบบเส้นเล็กๆนะแล้วมันเข้ากับน้ำหมูแดงแบบนี้มากเลย ได้เลยครับ
เห็นยืนแล้วแบบ
ปัด
ใช้ปากกาเราอ่ะ แม่
ขอบคุณครับโป้งอยู่นู่นนะ <laughs> นี่เป็นบะหมี่ต้มยำนะฮะมะนาวสดเหมือนกันแต่เป็นแบบน้ำ รสชาติคือไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้วเตาเผ็ดเพิ่มอีกหน่อยเดี๋ยว <laughs> กำลังจะเข้าปากแล้วนะโอ้ยลืมแคบหมูทำเองของที่ร้าน โหอันใหญ่มาก งาโป้ง ก็คือต้มยำมาแต่เขาทำรสชาติค่อนข้างดีอีกอย่างหนึ่งที่ทางร้านเขาพูดตลอดเขาเน้นความสะอาดรสชาติมันแล้วแต่ปากคนแต่ว่าความสะอาดอ่ะเขาดูแลได้ไงเขาคุมตลอด ต่อไปเป็นมาม่าโปต้มยำนะฮะ นี่เส้นมาม่าอันนี้เจ้าของร้านแนะนำเองบอกว่าถ้าเป็นเย็นตาโฟวันนี้เขาจะชอบกินกับเส้นมาม่า เขาใช้เป็นปลาหมึกสดเลยนะฮะเย็นตาโฟก็คืออร่อยหอมมาก หอมเต้าหู้ยี้มาก ได้ยินเจ้าของเขาพูดอยู่ด้านหลังพอดี <laughs> เต้าหู้ยี้เข้มข้นมาก
มองหน้าจูเลย
เส้นมาม่าเข้าจริง
กระเทียมเจียวเจียวใหม่ทุกวัน
ตัวอร่อย นี่นะครับ เจ้าของร้านสุดหล่อของเรา
ครับเป็นไงบ้างครับรสชาติ
อร่อยผมกินหมดไป4แล้วนะ
โอ้โหเยี่ยมเลยครับแต่ว่าอร่อยจริง
หมดไป4แล้ว อร่อยจริงครับอร่อยจริงอร่อยตั้งแต่น้ำใสเลย
ครับผมครับผมน้ำใสเหมือนที่พี่บอกไหมรสมันจะเชงเชง
อันนี้ผม ครับ เอ้ยผมชอบนะเป็นคนชอบกินบะหมี่น้ำใสอยู่แล้วอันนี้ผมถามหน่อยครับ
ครับผม
คนไหนคือป้าแดงอะครับ
ป้าแดงเนี่ยคืออาอีพี่
อาอี
อาอีพี่ก็คือคุณน้า นาพี่เนี่ยก็คือป้าแดงป้าแดงเนี่ยแกเคยขายก๋วยเตี๋ยว
แล้วทำไมไม่น้าแดงอะครับ
คนจีนต้องเรียกอาอี
<laughs> โอ้
คนจีนต้องเรียกอาอีแต่ทำไมพี่ตั้งชื่อว่าป้าแดงคือลูกค้าจะเรียกป้า
ครับ อืม
จะเรียกป้าแดงปัจจุบันแกก็อายุมากแล้วทำไม่ไหวแล้วร้านเนี่ยก็เลิกไป10
อืม
กว่าปีแล้วแต่พี่รู้สึกว่าเฮ้ยเสียดายอะก๋วยเตี๋ยวมันอร่อย
อืม
แล้ว
ก็
มีทำเลใกล้ๆบ้าน
อืม
พี่ก็เลยคิดว่าเอ้ยมาเปิดตรงนี้ดีกว่าเราดูแลได้
อืม แล้วผลตอบรับดีไหมครับ
ครับ ผลตอบรับก็ดีสิครับ
feedback เขา
นะครับก็คืออันดับแรกเลยพี่ต้องบอกว่าเราอะจริงใจกับลูกค้าจริงใจคือเราต้องซื่อสัตย์ก็คือในเรื่องของรสชาติเนี่ยแล้วแต่รสชาติแล้วแต่ปากคนเนอะอร่อยไม่อร่อยชอบมากชอบน้อยแต่คำว่าซื่อสัตย์ของพี่คือก๋วยเตี๋ยวต้องมีคุณภาพคุณภาพคือต้องสะอาดนะครับความสะอาดมาเป็นอันดับหนึ่งสำคัญมากๆครับครับขอบคุณครับ
อืม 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 ประมาณนี้ขอบคุณมากครับ ยังหนุ่มยังหล่อนะ ทำไม่
เป็นพ่อพี่เป็นพ่อเราได้แล้วเนี่ย
เอาจริงป่ะครับ
ถูกพี่ 45แล้วเนี่ย
เขา 45โอ้ยไม่ถึงขั้นนั้น45ยังวัยรุ่นอยู่ครับแต่เขาบริการดีมากเลยนะเราเป็นคนที่พูดเพราะพูดจาสุภาพ เย็นตาโฟใช้เป็นปลาหมึกสดด้วยนะฮะ ของเขาอ่ะ5 ตีนะที่ผมกินผ่านมาคือชามละ50 บาทปริมาณคือเท่าลูกค้าปกติเลยนะไม่ได้แบบให้เยอะพิเศษเพราะเห็นรีวิวอะไรอย่างเงี้ยต่อไปนะครับเป็นเกี๊ยวกุ้งทรงเครื่องโหน่ากินมีกุ้งมามีหมู ก็คือเครื่องจะเหมือนต้มยำแบบนั้นแต่จะเพิ่มกุ้งแล้วก็เกี๊ยวกุ้งมาด้วยเกี๊ยวกุ้ง ลองนะ คือเครื่องเป็นต้มยำกุ้งเลยแหละรสชาติขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดมาครบเปรี้ยวหวาน เมนูพิเศษเขานะครับอันนี้น่าจะประมาณ130มั้งเห็นในเมนู เกี๊ยวกุ้งไส้เขาให้แน่นมากดูดิ ต่อไปคือเมนูข้าวหมูรวมนะฮะโคตรน่ากิน โอ้ย ใครมาห้ามพลาดนะเมนูนี้ เฮ้ยอร่อยเขาจะราดน้ำหมูแดงมาด้วย แล้วมีน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเขาจะเป็นน้ำคล้ายๆพริกน้ำต้มครับเปรี้ยวๆอันนี้หมูแดงเขา อร่อยกว่าข้าวหมูแดงบางเจ้าอีกนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับป้าแดงก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำซอยวัดพระเงินนะฮะสมคำล่ำลือฮะที่เขามาบอกว่าเจ้านะอันดับต้นๆของบางใหญ่เลยคนบางใหญ่ทุกคนรู้จัก TikToker มาเป็น10ช่องอะไรอย่างงี้แล้วรีวิวกันอร่อยจริงๆทุกเมนูเลยก็ใครที่อยากหาร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำอร่อยๆแล้วก็ไม่ต้องกลัวผิดหวังมาร้านนี้ได้เลยฮะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ